การที่เราจะเป็นคนที่กล้าลงมือทำเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้ดีแต่คิดหรือว่าลังเลว่าจะทำก็ไม่ทำสักทีเนี่ย มันมีหลายองค์ประกอบมากๆ อย่างเช่นองค์ประกอบที่คนคนนั้นเป็นคนที่มีความต้องการจริงๆ อยากได้มันจริงๆ เป็นความฝันจริงๆ แล้วก็ได้ลงมือทำ แต่ส่วนใหญ่ บางทีเราก็รู้ว่าเราอยากได้อะไร อยากจะสำเร็จอะไร แต่ว่าเราก็ยังไม่ลงมือทำ เราก็ได้แค่คิด แสดงว่า ความต้องการของเรามันยังไม่มากพอ หรือว่าเป้าหมายของเรายังไม่ชัดเจน หรือว่าเรายังไม่มีวิธีการที่จะทำมันจริงๆ คือเรายังไม่รู้ว่ากระบวนการมันจะทำอย่างไร ทีนี้การที่เราจะทำอะไรจริงๆเนี่ย บางทีมันต้องสร้างความจำเป็นขึ้นมา อย่างคนที่ ออกกำลังกาย คนที่ปั้นหุ่นอย่างเงี้ย มีเป้าหมายที่อยากจะให้หุ่นดี มีกล้าม มีอะไรเงี้ย ถ้าทำด้วยตัวเองเนี่ย บางคนทำไม่ได้ เพราะว่า ทำไปสักพักนึงก็จะถอดใจแล้วก็ไม่ทำละ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจ้างโค้ชให้โค้ชมาบังคับ ให้โค้ชมาฝึก ให้โค้ชมาสอน อันนั้นมันก็คือการสร้างความ ความจำเป็นที่ ต้องมีโค้ชคอยกำกับ มันถึงจะเกิดแรงกระตุ้น อย่างบางคนนี่ อย่างชีวิตของบางคนเนี่ย ต้องหาเงินแสนให้ได้ หรือหาเงินล้านให้ได้ เพราะว่าพ่อแม่ป่วยไม่สบาย มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้ได้ ไอ้ความจำเป็นเนี่ยมันก็เลยสร้างความภาคเพียรพยายาม ให้มันเกิดขึ้นอย่าง มหาศาล ฉะนั้นถ้าเกิด ใครที่มีเป้าหมายมีความฝันแต่ว่าอยากจะทำไม่ทำเนี่ย ให้ลองสร้างภาวะความจำเป็นขึ้นมา ให้เราคิดให้ได้ว่าสิ่งที่เราต้องการมันจำเป็นอย่างไร มันจะได้ทำให้เราเกิดพลัง แห่งการภาคเพียรพยายามให้เราได้ลงมือทำสักที